ที่ 3 กรกฎาคม 2567 ครับ เช้าวันพุธครับพี่น้องครับวันนี้ ในเวลา 6 นาฬิกานะครับ เราจะเห็นว่ามีฝนกลุ่มฝนกลุ่มหนึ่งนะครับ อยู่ที่หนองคายและอุดรธานี แล้วก็ล้ำเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสกลนครเราด้านอำเภอเจริญศิลป์อำเภอสว่างแดนดินตั้งแต่ตี 2ตี 3แล้วนะครับ ครั้งหนึ่งที่สว่างแดนดิน ตี 2:58 นาทีนี่ตกรินปล่อยๆครั้งแรกนะครับ หลังจากนั้นก็ไหลเข้าเจริญศิลป์ ในเวลานี้ตี 6 นาฬิกาก็ อยู่ที่เจริญศิลป์แล้วก็บ้านม่วงนะครับ เมื่อคืนนี้ตั้งแต่ตี 1เป็นต้นมานะครับ ฝน ไหลผ่าน บึงกาฬด้านตะวันตกเข้าสู่จังหวัดหนองคายหนองคายตกหนักนะครับ ตี 1ตี 2หนองคายนี่ตกหนัก แล้วก็ล้ำเข้ามาในพื้นที่อุดรธานี อุดรธานีตอนบนนี่ตกตลอดเลยนะครับ จนล้ำเข้ามาในพื้นที่ของด้านตะวันตกของจังหวัดสกลนครเรานะครับ ในเวลานี้นะครับ นอกจากฝนกลุ่มนี้แล้วยังมีฝนที่กำลังเคลื่อนตัวมาจาก จังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดยโสธรนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่สกลนครเรานะครับ ขณะนี้มีฝนกลุ่มหนึ่งอยู่ที่กาฬสินธุ์อยู่ที่ยโสธรนะครับ แล้วก็ อยู่ที่ร้อยเอ็ดตอนล่างนะครับกำลังเคลื่อนตัวขึ้นมา เข้าสู่ น้ำอูน ภูพานกุดบากนะครับ ในช่วง สายๆประมาณ 7 นาฬิกาน้ำอูนภูพานกุดบากวริชภูมินะครับ ก็คงจะไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ฝนจากกาฬสินธุ์นะครับ ไหลผ่าน อำเภอบัวขาวอำเภอ เขาวงอำเภอนาคูนะครับ ขึ้นสู่ภูพาน แล้วก็ไหลจากคำม่วงเข้าสู่กุดบากตอนล่างแล้วก็เข้าสู่น้ำอูนวริชภูมินะครับ วันนี้นะครับจะมีเมฆหนาแน่นและมืดครึ้มตลอดทั้งวันเลยนะครับ แดดก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ บางแห่งอาจจะไม่เจอแดดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เพราะนอกจากฝนทางฝั่งด้านตะวันตก ของสกลนครแล้วก็ยังมีฝนที่อยู่ทางตอน ล่างของสกลนครนะครับกำลังไหลขึ้นมาสมทบนะครับ เป็นฝนจากกาฬสินธุ์ไหลขึ้นมาสมทบฝนอุดรธานีนะครับ ก็จะเคลื่อนตัวแบบนี้แหละครับ ลักษณะการเคลื่อนตัวเคลื่อนจาก ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ยโสธรไหลขึ้นมานะครับ ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ยโสธรไหลขึ้นมานะครับ ขณะนี้เวลา 16:11 นาทีนะครับ และช่วง1 โมงนี้ก็คงจะตกในหลายอำเภอของจังหวัดสกลนครนะครับ โดยเฉพาะภูพานกุดบากน้ำอูนวริชภูมิอำเภอพังโคน สองดาวสว่างแดนดินนะครับ ในช่วงสายๆเข้ามาหน่อยนะครับ จึงแจ้งให้พี่น้องรับทราบโดยทั่วกันวันนี้วันที่ 3 กรกฎาคม 2567 นะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ไล่มาตั้งแต่อีสานตอนกลางเลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ยโสธร นะครับ แล้วก็ขอนแก่นด้านตะวันออกนะครับ ไหลขึ้นมา สู่สกลนครนะครับ ส่วนหนองคายนี่คิดว่าจะตกทั้งวันแล้วก็ตกหนัก ตั้งแต่เมื่อคืนมาแล้วนะครับหนองคายนะครับหนองคายอุดรธานีตรงรอยต่อระหว่างอุดรกับหนองคายนี่ตกหนักมาตั้งแต่ตี 2แล้วนะครับ ตกหนักมาตั้งแต่ตี 2แล้ว จึงสรุปว่าวันนี้เมฆหนาแน่นนะครับมีฝนกระจายในบางพื้นที่นะครับสกลนครเรานะครับ แจ้งให้พี่น้องรับทราบทั่วกันแต่รู้สึกว่าทางนครพนมฝนยังไม่ไปเลยนะครับ ผิดคาดอยู่นิดหนึ่งนะครับนครพนมฝนยังไม่ไปเลย ฝนก็ปนเปื้อนอยู่ทางฝั่ง สกลนครด้านนี้นะครับดูการหมุนตัวนะครับ ดูการหมุนตัวของเมฆฝนนะครับ ไหลจากกาฬสินธุ์ไหลจากร้อยเอ็ดขึ้นมานะครับ แถวนี้จะเป็นภูพานกุดบากน้ำอูนนะครับตามจุดลูกศรนี้นะครับ ภูพานกุดบากน้ำอูนนะครับรอยต่อกับกาฬสินธุ์ เตรียมรอรับฝนได้เลยนะครับรอยต่อกาฬสินธุ์เตรียมรอรับฝนได้เลยในช่วง 7 นาฬิกานี้นะครับ ซึ่งบางแห่งก็ตกไปแล้วนะครับอย่าง น้ำอูน นะครับน้ำอูนก็เริ่มตกแล้วนะครับกุดบากที่ต่อกับคำม่วงก็ตกแล้วนะครับรอยต่อกุดบากคำม่วง จึงแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ใหญ่บนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้สวัสดีครับ